สาระดีๆน่ารู้เกี่ยวกับกระต่ายน้อยมาแล้วจ้า สำหรับวันนี้นะคะ ช่อง dollar rabbitry มานำเสนอความรู้เกี่ยวกับขนาดตัวของกระต่ายกันค่ะ ทำไมกระต่ายแต่ละตัวถึงขนาดไม่เท่ากันนะ เรามาดูกันค่ะว่าของทางฟาร์ม dollar rabbitry มีขนาดที่ต่างกันอย่างไรบ้าง กระต่ายที่เห็นในคลิปนี้นะคะ เกิดวันเดียวกันค่ะ แต่ว่าคนละพ่อคนละแม่นะคะ จากในคลิปวิดีโอนะคะจะเห็นได้ว่าขนาดตัวค่อนข้างต่างกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ และเหตุผลที่ขนาดตัวนะคะต่างกันขนาดนี้ เนื่องมาจากว่าเป็นยีนของทางคุณพ่อและคุณแม่ของน้องกระต่ายนั่นเอง ยีนของน้องกระต่ายตัวเล็กได้จากคุณพ่อคุณแม่ที่มีกระต่ายตัวเล็กค่ะ ส่วนน้องกระต่ายตัวใหญ่ก็ได้ยีนตัวใหญ่จากคุณพ่อคุณแม่ของน้องมาค่ะ เพื่อนๆหลายคนคงสงสัยนะคะ แล้วเราจะแยกได้ไงว่ากระต่ายตัวเล็กเนี้ยหย่านมแล้วหรือยัง สำหรับแอนนะคะ แอนสังเกตที่ใบหูค่ะ ถ้าเป็นกระต่ายยังไม่หย่านมเนี่ย ใบหูน้องจะไม่แนบสนิทนะคะ แต่ถ้าหย่านมแล้วเนี่ย ใบหูน้องนะคะ เขาก็จะตกตามอายุช่วงวัยอายุของเขานั่นแหละค่ะ ส่วนน้องตัวใหญ่ดูไม่ยากค่ะ ดูง่ายอยู่แล้ว เพราะว่าตัวน้องเขาก็ใหญ่นะเนาะ สำหรับลูกค้าที่จะเลือกซื้อกระต่ายไซส์เล็กนะคะ ยังไงก็ดูดีๆด้วยแล้วกันนะคะ และในส่วนของความแข็งแรงนะคะ ก็ไม่ได้ต่างกันค่ะ ต่างกันแค่ขนาดเท่านั้นเอง หากเราให้อาหารน้องอย่างถูกต้องและเหมาะสม น้องก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่แพ้กระต่ายไซส์ใหญ่เลยนะคะ ติดตามสาระน่ารู้ดีๆเกี่ยวกับน้องกระต่ายทางช่อง dollar rabbitry ด้วยนะคะ หากเพื่อนๆท่านไหนมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลได้ทางเพจ dollar rabbitry ค่ะ จะตอบได้รวดเร็วกว่าทางช่อง YouTube นะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ